เขาถามว่าแม่ว่าอันคืออีตูคือปลูกจังซี่แม่ตอบเขาว่าจังไหน
เอา เฮาอยากปลูกจังใดก็ได้ตัวนอสวนเฮา เฮาบ่แม่นแค่ปลูกกินเฮาปลูกขายนำค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอ่อผมนายสำรองบางสรสิทธิ์ครับ เป็นผู้รับผิดชอบ คุณแม่สายทองอีลิสัน ในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอกุมภาวะปีครับ ผมอยากจะมาสัมภาษณ์แม่ว่า แม่ที่ มีความสุขเกี่ยวกับการเกษตรและการใช้ชีวิตอยู่ทุกมื้อนี้ที่ว่าแม่มีอารมณ์ดีมีความสุข ในการทำชีวิตการเกษตรอยากให้แม่อธิบายและก็แนะนำตัวของแม่ครับว่าแม่เฮ็ดจังไดแม่เลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สายทองค่ะ หลายๆคนเขาก็เรียกมาดามสายค่ะ แต่ชื่อนี้ก็ก็ดูดีนะคะมาดามสายนี้ ต่อไปคุณแม่จะพาไปดู ตรงที่จุดประกายให้ให้ทำการเกษตรนะคะ เเมื่อก่อนไม่ค่อยชอบไหมคะตั้งใจว่าจะไปอยู่ต่างประเทศค่ะ เลยไม่อยากทำค่ะ แต่น้องว่าสมุนไพรอ่ะนี่แหละแต่มันหลับอยู่นะ
อันนี้ แต่มันหลับอยู่
สวนสมุนไพร
อันนี้แหละสวนสมุนไพรค่ะทุกอย่างเป็นสมุนไพรค่ะเราจะเริ่มไปทางนี้นะคะไปทางนี้ค่ะ บอกว่าทางนี้เริ่มเริ่ม นี่แหละตรงนี้แหละเริ่มทำเกษตรตรงนี้ก่อน แล้วเราก็หาว่าเขาคับแคบเราก็เลยย้ายไป
แรงบันดาลใจให้แม่เลยมา
อันนี้สะเดาสะเดามันค่ะไม่ขมค่ะ
ปลูกว่าสวนสมุนไพรสวนนี้
หลายๆคนอาจจะมองว่ามันรกนะครับแต่จริงๆแล้วมันรกไหมแม่
ไม่ลกหรอกค่ะมันลกของ
แม่ปลูกนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะแต่แต่ ปลูกปลูกยังปลูกปลูกไม่นานนะคะ
ครับครับ
อันนี้เพิ่งจะปลูกค่ะเอ่อ ปลูกได้ประมาณห้าเดือนมั้ง
ครับมีอะไรบ้างครับคุณแม่ที่จะปลูก
เอ่อก็มีมีอะไรล่ะมีมี มันเบอรี่
มันบรีครับ
มีมะขามป้อม มี มีพริกมะเขือ เอ่อข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ผักเอ่อผักปัญญาดีค่ะ
นี่แม่แม่เนี่ย
อันนี้คือก้อนดินค่ะก้อนดินที่เราเอาไปทำบ้านดินนะคะ
อะไรครับแม่ อ๋อ
เราย่ำจากตรงนี้แหละค่ะ เราเอาแล้วก็มาใส่บล็อกตากแดด เอ่อสองแดดสามแดดเราก็กลับกลับให้มันแห้งแล้วก็ไปทำบ้านได้ค่ะ
ขอ
อันนี้คือ
ขอบคุณคุณแม่สายทองนะครับครับขอบคุณครับ
อ่า you're welcome
ฮะ
ไม่ใช่ อันนี้หมากยางหมากยาง
หมากยัง หมากย่าง
หมากยางนา
หมากย่างน่ะ
หรือว่าบักสะแบ
ใครเอิ้นหมากปินเนี่ย
มันที่แจกเอิ้นบักปิน
เออ เออหมากปินนี่เนี่ยว่าเอิ้นหมากปินนี่พี่น้องอีหลีเด้
เวลาลมพัดมาแมนบัก
บ้าน
อืม
บิน
บิ๊กบ้าน
ใครว่าเอิ้นหมากปินนี่นี่
บิ๊กบ้านพี่เอิญเอิญบักกังหัน
เอิ้นหยัง อันไหนนะ
กับบักกังหันก็หันเล่น
บักกางงัน
ไปไกลเลย
นะ
บ้านบ้านเจ้าเรียกอะไรนะ
บักตั้ง
กังหัน
หมากกังหันอ๋อหมากกังหัน นั่นน่ะ
ปั่นไปเรื่อย
ถามไปเด้อพี่น้องบ้านเจ้าเอิ้นว่าอีหยัง คอมเมนต์ข้างใต้เด้อเดี๋ยวข่อยสิมาอ่าน